มาครับมื้อนี้นะครับสิมารีวิวหอยเชอรี่เนาะ ครับผม ตักตักเจียวใส่ แต่ว่าเฮ็ดคือเขาได้ต้องใส่ไม้จิ้ม มันมีตา โอ้ดีใส่ตาซะเนาะ นี่ครับถ้าเป็นหอยเชอรี่มันเป็นหอยปังมันจะประมาณนี้มันจะมีไข่แล้วมีขี้แล้วมีตาแต่ว่านี่เทคนิคการกิน ครับครับ วันนี้มากินหมกหอยเชอรี่ อืมหน่อยใหญ่ ครับผม ขออนุญาตใส่มือเนาะ บีตามันออกหอยเชอรี่ต้องบีตาออกครับ กับข้าวเหนียว อ่ะหน่วยยังไงมาแล้วเอามาโอ้โห เบิ่งเบิ่ง ตัวนี้ว่าหลานจิ้มเบิ่ง งัดบ่ออก เอาไหมไหม ดูนะอื้อ ใหม่จนหักเอาจิ้มแล้วมันบ่อยากออกมาว่ะอู้ เอาดาวมาเอาทั้งไหม เนาะงั้นเขาจะของ พี่น้องนี่เด้อโอ้โห ไม่ใช่นี่นะครับ ปวดมือไงนึง ปาด นี่มันมีขี้เนาะ มันกินได้คือบอกให้ปัง นี่นะครับมันจะมีขี้ตรงนี้ มันมีตาอยู่นี่ตรงนี้ ตาบอกให้เชื่อเดี๋ยวมียิบตีตา ไม่ผมล้างแล้วนะครับเดี๋ยวสามีครับตามันเอาตาออกมันยังเมานะครับแล้วเอาขี้มันออก โคเล่โคเล่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมอืมครับ นี่ก็คนเหนียว อืม ข้าวเหนียวแจ่มก็น้ำจิ้มซีฟู้ดกับแซ่บ อืม อืม ทำอะไรของกินหนักครับ อยากครับผม เยี่ยมเบิกเลย อ่ะไปอีกเบิ้ง เริ่มจิ้มเผ็ดเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว เบิ้งเนี่ยนี่หนาผม นี่ หอยเชอรี่ เนื้อโฟดออกเลยครับพี่น้อง คลิปกินไม่ใช่คลิปกินได้ไหมนี่ กินบ่ออก น้อยเต็มดีเนาะ จ้าจ้าอืมผม เนี่ยตกใจ <coughs> พอผมล้างมือนะครับผม ล้างมือก่อนทานรับประทานนะครับ เอาขี้ออก <laughs> เอาตาออกครับหอยเชอรี่ จริงๆก็คือหอยปัง โอ้ตกแล้ว ดีพี่น้อง ไป อืม เก็บกินหมกหอยเชอรี่ อืมคุณเนาะ อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ด ทั้งเลยทั้งเปรี้ยวทั้งแซ่บ อืม เนาะแซ่บ มาเด้อครับเด้อกินของกัน หอยเชอรี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆกินออกหวานๆนิดๆอืมตัดกันกลมกล่อม เผ็ดเด้ทั้งเผ็ดทั้งทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน รสชาติสามรสเลยแหละ มันอยากคักอยู่คลิปนี้ คลิปนี้แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ มึงเฮือโคตรออกเบิ่งหัว คลิปกินมาเนี่ย เอาตามมันออกหมอหอยเชอรี่ต้องเอาตาออกมันจะเมาเมา จากมาได้จ่าเด้อ อืม พี่น้อง กินคลิปคลิปนี้คลิปกินหมกหอยเชอรี่เนาะมึงอ่ะเงาออกกันหนาพี่น้อง จับครับ ไปใส่เบ็ดไปใส่เบ็ดมาใส่ทั้งปลาใส่ทั้งหมกหอยกดมันอ่ะ มาพี่น้องกิน หอยเชอรี่ ครับผม จุจุหอยเชอรี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันอยากคักอยู่เด้ มาเฮ็ดคลิปกินที่เขาเบิ่งกินแซ่บกินหว่าเบิ่งตายในคลิปกินเนาะเป็นยังไงแซ่บบ่ นี่มีขี้หอยเชอรี่นี่มีขี้ มันจะมีมีขี้มันเอาก็เอาขี้ออกบีออก เอาตาออกนำหอยเชอรี่เอาตาออกนำมันแซ่บ มันจะมาเมา พี่น้อง โอ้ยกินโค้งเอ้ยกินน้ำมันลงมาหัน เลือดเลยบัดเส้นเผ็ด โอ้ยเนาะ เสียบไปอย่างสิเนี่ย นี่พี่น้องโอ้แซ่บครับ อืม สองมือเลยเปล่า มามามา ต้มหมกหอย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ มาเบิ่งมาเบิ่งผู้ใดเข้ามากับเบิ่งเบิ่งเอ้า กินเบิ่งผู้ใดก็กินแซ่บเบิ่งสิกินแซ่บๆให้เขาเบิ่งคือกันอืมความก็แซ่บอยู่แล้ว เอาขี้มันออกหอยเชอรี่เอาขี้มันออก นี่ขยำตามันออกสดๆเนี่ยแบบนี้ มือผมล้างแล้วสะอาดครับผม โคเล่โคเล่โคเล่น้ำจิ้มซีฟู้ดผม อืม แซ่บจังเลยอ่ะแซ่บครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้เนาะ ยังเบิ่งคลิปหน้า ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามเนาะ คลิปซีบีผู้บ่าวบ้านกินต้มหมกหอย ข้าวน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาคือปิดช่องไว้เหรอ